สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบสอนคณิตศาสตร์ เพื่อสอบคัดเลือกเข้าค่ายที่ 1 ปี 2566 นะครับ โจทย์ให้ข้อมูลพูดถึงรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส มีด้านยาวด้านละ 2 หน่วยจำนวน 2 รูปครับ ก็คือ 2 รูปนี้นะครับ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีด้านยาวด้านละ 3 หน่วยจำนวน 2 รูป คือรูปนี้กับรูปนี้นะครับ แล้วก็รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีความยาวด้านละ 4 หน่วยจำนวน 1 รูปคือรูปนี้ครับ และสุดท้ายคือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีพื้นที่มากกว่า 4 ตารางหน่วย ก็คือควรจะเป็นรูปนี้นะครับ ที่โจทย์ไม่ได้เขียนตัวเลขขึ้นมานะครับ มีจำนวน 1 รูป โดยนำรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสทั้ง 6 รูปดังกล่าว มาเรียงต่อกัน ถ้าลากส่วนของเส้นตรงจากจุด x ไปยังจุด y ทำให้แบ่งพื้นที่ออกเป็น 2 ส่วนเท่าๆกันนะครับ เข้าใจว่าน่าจะเป็นแบบหมายถึงพื้นที่ส่วนบนตรงนี้นะครับ กับพื้นที่ส่วนล่างเนี่ยเท่ากันนะครับ โจทย์ให้หาค่าของ x y ทั้งหมดยกกำลังสองว่ามีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับ ใครที่อยากลองทำดูก่อนกด pause แล้วลองทำดูเลยนะครับ ใครที่พร้อมแล้วมาฟังเฉลยพร้อมกันเลยครับ จากโจทย์นะครับ ผมอาจจะสมมติตัวแปรเพิ่มนิดนึงนะครับ แล้วก็อาจจะมีการต่อเติมรูปหน่อยนะครับ ซึ่งข้อมูลที่โจทย์ให้มาครับ ก็ค่อนข้างเพียงพอในการหาคำตอบเลยนะครับ ความจริงแล้วมีวิธีคิดหลักๆอาจจะ2แบบที่ผมคิดโครงไว้ในใจคร่าวๆนะครับ ว่าน่าจะคิดได้ก็คือ อาจจะค่อยๆหาพื้นที่เล็กๆแต่ละอันแต่ละอันนะครับ มารวมกันเนาะเราจับเท่ากันนะครับ ฝั่งบนเป็นพื้นที่เท่านี้นะครับ ฝั่งล่างก็เป็นพื้นที่เท่านี้นะครับ แล้วก็นำจับมาเท่ากัน เพราะว่าโจทย์ว่าให้ข้อมูลว่าพื้นที่บนและล่างเท่ากันนะครับ แต่ว่าการที่คิดแบบนั้นเนี่ยค่อนข้างเปลืองพลังงานพอสมควรเลยนะครับ คิดว่าน่าจะมีวิธีอื่นๆที่ง่ายกว่านั้นอีก เพราะว่าการที่เราจะหาพื้นที่เล็กๆย่อยๆเนี่ยเราก็คือต้องรู้ความส่วนสูงแล้วก็ฐานของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากย่อยๆแต่ละอันนะครับ ก็ใช้พลังงานเยอะพอสมควร ดังนั้นผมอาจจะใช้วิธีค่อยๆใส่ตัวแปรนะครับ แล้วก็วาดรูปเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับ น่าจะคิดเลขได้ง่ายขึ้นมากกว่านะครับ ก็เดี๋ยวจะมาเริ่มกันเลยนะครับ ผมจะลากเส้นประเป็นดังนี้นะครับ เพื่อที่จะได้รูปสามเหลี่ยมใหญ่มา แล้วก็นำมาคิดหาพื้นที่บนกับล่างน่าจะง่ายกว่านะครับ ว่าพื้นที่สามเหลี่ยมใหญ่บนกับล่างเนี่ย แล้วก็ลบออกเพิ่มเข้านิดหน่อยนะครับ แล้วก็จับให้เท่ากันได้นะครับ จากนั้นผมก็จะสมมติตัวแปรเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับ ก็สมมติว่าให้ความยาวด้านของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนี้ ที่โจทย์ยังไม่ได้ให้มาเนี่ย สมมติว่าให้เอาด้านละ a หน่วยนะครับ ทีนี้จากโจทย์เราสามารถตั้งสมการได้ว่าพื้นที่ด้านบนเท่ากับพื้นที่ด้านล่างนะครับ สังเกตว่าพื้นที่ส่วนบนนะครับ เกิดจากการที่เป็นรูปสามเหลี่ยมใหญ่นี้นะครับ ลบพื้นที่ตรงนี้ออกไปนะครับ แล้วก็บวกเพิ่มพื้นที่ตรงนี้เข้ามานะครับ ผมสมมุติว่าให้จุดตรงนี้เป็นจุด P นะครับ แล้วก็จุดตรงนี้เป็นจุด Q นะครับ สำหรับพื้นที่ด้านบนนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย พื้นที่ของ สามเหลี่ยม XPY นะครับแล้วก็ให้อันนี้เป็นพื้นที่ A ใหญ่ก่อนนะครับ แล้วก็อันนี้ให้เป็นพื้นที่ B ใหญ่ ดังนั้นพื้นที่ด้านบนก็จะ ประกอบไปด้วยพื้นที่ของสามเหลี่ยม XPY นะครับที่ต้องหักออกจากพื้นที่ A นะครับ แล้วก็บวกพื้นที่ B เข้าไปนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ คราวนี้พื้นที่ของด้านล่างนะครับก็จะประกอบไปด้วย พื้นที่ของสามเหลี่ยมใหญ่นี้นะครับ ลบออกจากพื้นที่แรงเงาตรงนี้นะครับแล้วก็บวกเพิ่มพื้นที่แรงเงาตรงนี้ออกไปนะครับ ผมก็เลยสมมุติว่าให้พื้นที่ตรงนี้เป็น C ตารางหน่วยนะครับที่ลบออก แล้วก็พื้นที่ที่ งอกมาเนี่ยก็คือมีพื้นที่เป็น D ตารางหน่วยนะครับ ดังนั้นพื้นที่ด้านล่างก็จะเป็นพื้นที่ของสามเหลี่ยม XQY นะครับ ลบออกจากพื้นที่ C นะครับแล้วก็บวกเพิ่มพื้นที่ D เข้าไป ทีนี้เราจะมีจุดสังเกตว่าพื้นที่ของสามเหลี่ยม XPY และพื้นที่ของสามเหลี่ยม XQY เนี่ยครับความจริงมันเท่ากันนะครับ เป็นเพราะว่าตรงนี้มันก็จะมีความยาว ของฐานนะครับเป็นความยาว XP หน่วยนะครับแล้วก็อันนี้คือเราลากไปตั้งฉากซึ่งกันและกันเนาะ แล้วก็ส่วนสูงเนี่ยก็จะเป็น PY หน่วยนะครับ ซึ่งตัวฐานเนี่ย XP เนี่ยมีความยาวเท่ากับ QY เลยนะครับ แล้วก็ส่วนสูงเนี่ยPY เนี่ยเท่ากับ QC XQ เลยนะครับ หรือมองอีกแบบก็คือรูปนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับเวลาที่เราลากมาปุ๊บมันก็จะแบ่งครึ่งพื้นที่ได้อยู่แล้วนะครับดังนั้นพื้นที่ของสามเหลี่ยมบนกับสามเหลี่ยมล่าง ก็จะมีค่าเท่ากันนะครับสำหรับสามเหลี่ยม XPY กับสามเหลี่ยม XQY ก็จะตัดกันไปได้นะครับ จึงกลายเป็น b ลบ a นะครับ เท่ากับ b ลบ c นะครับ และแน่นอนว่า สิ่งที่เราสังเกตเพิ่มได้อีกอย่างก็คือพื้นที่ B ความจริงเท่ากับพื้นที่ D นะครับเป็นเพราะอะไรมาดูกันนะครับ พื้นที่สี่เหลี่ยม B นะครับ คิดได้จาก เอาความยาวนะครับคูณความกว้างเนาะยาวคือ4นะครับกว้างก็คือ1 1เนี่ยเกิดจากเอาเป็น4หน่วยนะครับลบ3หน่วยตรงนี้ออกไปก็จะเหลือตรงนี้เป็นแค่1หน่วยนะครับ เพราะฉะนั้นพื้นที่ของ สี่เหลี่ยม B เนี่ยก็คือจะมีขนาดเป็น4คูณ1เท่ากับ4ตารางหน่วยนั่นเองครับทำนองเดียวกันครับพื้นที่ของ สี่เหลี่ยม D นะครับเกิดมาจากรูปนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนาะนะครับ มีขนาดความยาวแต่ละด้านคือ2หน่วยนะครับดังนั้นพื้นที่ก็จะเป็น2คูณ2ตารางหน่วยนั่นเอง4คูณ1ได้4นะครับ2คูณ2ได้4ดังนั้นสามารถตัดกันไปได้นะครับ ดังนั้นก็จะกลายเป็นลบ a เท่ากับลบ c นะครับหรือก็คือ a เท่ากับ c นั่นแหละครับ จะกลายเป็นพื้นที่ A ตรงนี้นะครับเท่ากับพื้นที่ C ตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าตัวพื้นที่ C ตรงนี้ เราสามารถคิดออกมาเป็นตัวเลขได้นะครับแต่ว่าพื้นที่ A ตรงนี้ มันก็จะติดตัวแปร A เล็กตรงนี้นะครับ พื้นที่ A ใหญ่เนี่ยครับ เราสามารถหาได้จากเป็นกว้างคูณยาวเหมือนเมื่อกี้เนาะ ความยาวตรงนี้ก็คือเป็น A หน่วยนะครับ ดังนั้นพื้นที่ก็จะกลายเป็น A คูณกับความกว้าง ความกว้างก็คือเป็นความยาวตรงนี้นะครับ อาจจะคิดได้จากเป็นความยาวตรงนี้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ลบความยาว A นี้ออกไปนะครับซึ่งความยาวตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยก็คิดได้จากเป็น3นะครับ คือความยาวตรงนี้3เนาะ แล้วก็บวกกับ3นะครับ ดังนั้นความยาวทั้งหมดตรงนี้คือเป็น3บวก3ได้6หน่วยนะครับแล้วก็ลบกับ a ตรงนี้ออกไปดังนั้นความยาวตรงนี้ก็จะเป็น6ลบ a หน่วยนะครับ ดังนั้นพื้นที่ของ สี่เหลี่ยม A ใหญ่ก็จะมีขนาดเท่ากับ6ลบ a คูณกับ a นะครับ เท่ากับพื้นที่ของ รูป C นะครับรูป C อาจจะสามารถคิดได้จากเป็นพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมนี้ทั้งหมดนะครับแล้วก็ลบพื้นที่สี่เหลี่ยมนี้ออกไปเลยนะครับ ซึ่งพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมใหญ่ทั้งหมดนี้นะครับก็คือเป็นความยาวตรงนี้ สามารถคิดได้จากเอาเป็นความยาวทั้งหมดตรงนี้นะครับ แล้วก็ลบความยาว3ตรงนี้ออกไปความยาวทั้งหมดตรงนี้เนี่ยก็เกิดจาก3บวก4นะครับก็คือนี้นั่นแหละนะครับ แล้วก็ลบกับ3ตรงนี้ออกไปนะครับ ก็กลายเป็น3บวก4ลบ3ดังนั้นความยาวตรงนี้ก็จะกลายเป็น4หน่วยนั่นเองครับส่วน ความกว้างตรงนี้ นะครับก็จะมีขนาดเป็น3หน่วยนะครับ ดังนั้นพื้นที่ของ พื้นที่ C เนี่ยก็เกิดมาจากรูปสี่เหลี่ยมใหญ่นะครับลบสี่เหลี่ยมเล็กสี่เหลี่ยมใหญ่ก็คือมีพื้นที่เป็น3คูณ4ตารางหน่วยครับ ลบกับสี่เหลี่ยมเล็กก็คือเป็น รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนี้คือ2คูณ2เท่ากับ4ตารางหน่วยนะครับ กระจายเข้าไปนะครับ a คูณ6ลบ a ได้ 6a ครับ ลบ a กำลัง2มีค่าเท่ากับ ตรงนี้3 4ได้12นะครับ ลบกับ2คูณ2ได้4 12ลบ4ก็จะได้8นั่นเองนะครับ ย้ายข้างเป็น ลบ a กำลัง2ไปฝั่งขวานะครับกลายเป็น a กำลัง2บวก8ย้ายข้างบวก 6a จากฝั่งซ้ายไปฝั่งขวาเป็นลบ 6a นะครับย้ายจากฝั่งขวาทั้งหมดไปฝั่งซ้ายเนาะก็จะกลายเป็น a กำลัง2ลบ 6a บวก8เท่ากับ0ครับความจริงนะบรรทัดตรงนี้นะครับถ้าสมมติว่าใครเห็นตัวเลขเนี่ย เราอาจจะลองแทนค่าตัวเลขเป็นจำนวนเต็มบวกง่ายๆลงไปก็จะได้คำตอบง่ายๆแล้วนะครับแต่ว่าสมมติว่าถ้าต้องแสดงวิธีทำเนี่ยก็ควรจะมีขั้นตอนนิดนึงนะครับ แยกตัวประกอบนะครับ a กำลัง2ลบ 6a บวก8แยกตัวประกอบกลายเป็น a ลบ4ครับ คูณ a ลบ2มีค่าเท่ากับ0นะครับ เพราะฉะนั้น a ก็จะมีค่าเท่ากับ 4 หรือว่า2นะครับ แต่ว่าโจทย์บอกว่าพื้นที่ของรูป สี่เหลี่ยมจัตุรัสนี้นะครับ มีพื้นที่ที่มากกว่า 4 ตารางหน่วย ดังนั้น ถ้า a เป็น2นะครับ พื้นที่ก็จะกลายเป็น 4 ตารางหน่วย ดังนั้น a เป็น 2 ไม่ได้นะครับ มาถึงขั้นนี้แล้วนะครับ เรามาลองคิดกันดูว่าตัว xy กำลัง2จะมีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับ การที่เราจะหาค่าของ xy กำลัง2ได้เนี่ย เราก็จะมาสังเกตรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนี้นะครับ โดยพีทาโกรัสนะครับ ตัว xy กำลัง2ครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ xp กำลัง2นะครับ แล้วก็บวกกับ py กำลัง2ครับ ตัว xp กำลัง2ก็จะมีค่าเท่ากับ เป็นความยาวตรงนี้คือ3นะครับ บวก4ได้7แล้วก็บวกกับ a นะครับ คือ7บวก a นั่นเอง a มีค่าเป็น4เนาะ ดังนั้นก็จะกลายเป็น 11 นะครับ จึงกลายเป็น 11กำลัง2อ่ะ แล้วก็สำหรับตรงนี้นะครับ ตรงนี้ มีความยาวเป็น 6 หน่วยจากที่เราคิดเมื่อสักครู่นะครับ ที่ว่าเกิดมาจากตัวความสูง 3 ตรงนี้นะครับ บวกกับ 3 เป็น 6 ก็จะกลายเป็นบวก 6กำลัง2นะครับ จึงมีค่าเท่ากับ 121บวก36 นะครับ ก็จะกลายเป็น 157 นั่นเอง โอเคครับ ก็ข้อนี้เท่านี้นะครับคำตอบเป็น 157 นั่นเองนะครับ